ขอดูหน่อยเอายังไงอะเอายังไงอะอะเอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนะนั่นไงมันนั่นไงมันเฮ้ย นั่นไง สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว วันนี้เราจะไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่กันนะคะทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 11 แล้ว เรากำลังจะไปฆ่ามังกรดำกัน หลังจากที่เรา เลี้ยงไก่เป็นคอกใหญ่มาก เราก็ได้ไอ้เจ้าลูกธนูมาแล้ว นี่ แล้วก็เอาหนังกระติกไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญเราใส่เกราะไปด้วยนะคะ เนี่ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง อันนี้เราเตรียมของไว้สำหรับไปตะลุยกันเลยนะคะเนี่ย พร้อมยังคะ ดีดีโดโด แล้วก็ดากอนเฝ้าบ้านนะ เขาจะไปกับป๊อปปี้ พร้อมแล้ว เราไปตะลุยดาวฟาร์มัสกันเลย เฮ้ย เจ้าหมาอยู่บ้าน ฝึบไป ชิบ เฮ้ย ตื่นเต้นนะ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว สวัสดี มีใครอยู่แถวนี้ไหม ฉันมาจากดาวโลก เดี๋ยวลองเจาะไอหัวฉันกัน ว้าว เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย ไอหนังกระติก ว้าว เฮ้ย แต่มันไม่ตายว่ะ เดี๋ยวลองลูกธนูดู เดี๋ยวลองธนู โอ้ย ไม่โดน มาดิ มาดิ ไปแล้วหนึ่ง อุ้ย เสียดายลูกธนูอ่ะ มันทำยากอ่ะ มันเลี้ยงไก่เยอะมากเลยเนี่ยกว่าจะได้ อุ้ย ขอโทษ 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 ต้องใช้นี่ตี นี่ ไป ไอ้มังกร อยู่ไหน ไอ้เจ้ามังกร ตื่นเต้นจัง เอาใจช่วยด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย ด่านแรกของเรา เฮ้ย ไอ้เจ้านี่มันมาแล้ว โอ้โห มาเต็มเลย โอ้ โอ้ ทำไมดาบเราตีแรงจังอะ ว้าว เอ้า
Nope.
ไหนว่ามันไม่ระเบิดอะ มันระเบิดนี่หว่า อุ๊ย ทำไมมันเยอะจังเลยอะ เราเดินไม่ได้แล้วแหละ อุ๊ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิงฉัน เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งฆ่า เราจะไม่เดินโง่ๆอีกแล้วนะคะ เราจะแอบมัน เราจะแอบมันไป ไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวทั้งหลายมันขี้โกงอะ เราจะแอบมันใต้นี้ นี่ เฮ้ย เราจะแอบมันไปกัน เราจะขุดโง่ๆไปถึงดาบเลยได้ปะวะ ถ้าวิธีนี้ เราจะหนีจากมันได้ไหม ก็ตื่นเต้นพอๆกับเดินข้างบนเลยอะขณะนี้อุณหภูมิ 53 องศา สามารถทำให้ผิวเราไหม้ได้ <laughs> ดูจากตรงไหน เดาเอาอะเนี่ย เราจะเอาชนะไอ้เจ้ามังกรได้ไหม มันตัวใหญ่หรือเปล่า ยังไม่เคยเห็นเลยอะเมื่อไหร่จะถึงอะ อุ้ย เฮ้ยขุดมาทะลุอะ อ้าว เอ้ยเอาพึ่งยิงดีขอไปก่อนเมื่อไหร่จะถึงลานมังกรอะ เฮ้ยจะถึงยังอะเฮ้ยเอาไว้เดี๋ยวจะตกเฮ้ยแต่เหมือนวันนั้นเราตกไปเราไม่ตายนะ ตายอะ ทำไมวันนั้นเราตกมาแล้วเราไม่ตายวะวันนี้ทำไมตายอะอยู่ตรงไหนนะ เจ้ามังกรเฮ้ยนี่อะไรอะเฮ้ยดาบเอายังไงอะเอาได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเอาได้ไหมอะไหนดูหน่อยดีขอดูหน่อยขอดูหน่อยเฮ้ยเอายังไงอะเอายังไงอะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นนั่นไงมันนั่นไงมันเฮ้ย นั่นไงไอ้เจ้ามังกร เฮ้ยเฮ้ยยิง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 เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงเฮ้ยทำไงอะทำไงอะเอาลองหนังกระติกดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาใกล้อะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหาที่หลบก่อนหาที่หลบมันก่อนเฮ้ย โหเลือดมันเหลือตั้งเยอะอะ เอ้ยโดนแล้วเย่โห รุนแรงจังนี่แอบยิงเฮ้ยหลบอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง นี่ไงน่าจะไม่รอดนะเนี่ยไอ้ป้อมเนี้ย <laughs> ดีนะเรามีหลายชีวิตนี่ลูกกระสุนเหลือน้อยแล้วอะยิงไม่โดนอะเอ้ยยิงไม่โดน เต็มเฮ้ยเกือบไปเกือบโดนหน้าเราอะเอ้ย ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยอะ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วทุกคน เอ้ย โอ้ เฮ้ยอ้าวอุ้ยโดนไฟอ่ะโหไฟเต็มเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฟัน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 มันมาใกล้ก็ฟันได้นะคะทุกคนฟันมันฟันมันเอ้ยเฮ้ยดีนะพกชีวิตมาเยอะ เยอะกว่าลูกกระสุนอะ <laughs> มาดิมาดิไอ้เจ้ามังกร เลยครึ่งแล้วเว้ยเลยครึ่งแล้วหายากเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เจ้ามังกรโอ้ยโอ้ เสียชีวิตเยอะเลยอ่ะอุ้ยตกมาในน้ำอ่ะ ทุกคนช่วยกันนับนะคะว่ากี่ชีวิตแล้ว <laughs> นี่แน่ นี่แน่โอ้ย อุ้ย เฮ้ยลูกกระสุนหมดโอ้เราเอาว่าเราเอามาเยอะแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย แต่มันจะตายแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมมันตายยากตายเย็นจังเลยอ่ะกินเพิ่มเลือดสักหน่อยเฮ้ย มังกรเลือดมันขึ้นน่ะ เอ้ยขึ้นมาครึ่งหลอดเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะหนังกระติกก็หมดแล้วด้วยอ่ะ นี่เราต้องกลับบ้านไปครับแล้วนะ เดี๋ยวดิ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  โอ้สงสัยเราต้อง สงสัยเราต้องกลับบ้านไปครับหนังกระติกใหม่แล้วว่ากลับบ้านก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะ เฮ้ยมาพร้อมแล้วรอบสองไอ้เจ้ามังกรแกเจอฉันแน่รอบเนี้ยหนังกระติก4อันคอยดูนะใครจะชนะ เฮ้ยไปกันเลย มาแล้วไปกันเลยไอ้มังกรน้อยคราวนี้เรา หนังกระติกเพียวๆเลยนะคะ ทำลูกดอกไม่ทัน ไก่โตไม่ทัน <laughs> เฮ้ยขอดูข้างล่างหน่อย
Nope.
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงไอ้มังกรเอ้ย ยิงตรงนี้ได้ปะวะอุ้ยยิงตรงนี้ก็ได้นี่หว่าโห เราจะลงไปเสี่ยงทำไมจ๊ะเมื่อกี้เราลงไปเสี่ยงทำไม มันต้องอย่างนี้เฮ้ยแต่เลือดมันไม่ขึ้นน่ะเลือดมันไม่ขึ้นน่ะหรือว่าเรายิงไกลไปวะเรายิงตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าดีว่ามันว่าโดนหรือเปล่า จนได้เลยเรา
Nope.
นี่เลือดมันต้องขึ้นแบบนี้เมื่อกี้มันไกลเกินเฮ้ยเจ้ามังกร ไปไหนลบไปด้วยกินไปด้วยเลยเฮ้ยมันบินเฉียวหัวเราไม่มีที่กำบังให้เราเลยอะ จะชนะยิงตั้งนานเลือดไม่ลดเลยอะมันปล่อยมาทีเราตายเลยยิงไม่โดนเลยอะ ยิงไม่โดนมันเลยอะอุ้ยพละกำลังจะหมดแล้วอะเอาไงดีเราแอบนอนก่อนได้ไหม <laughs> ไอ้รูปกล้ามเนื้อมันจะหมดแล้วอะ แอบนอนก่อนนะเฮ้ยออกนอนแป๊บนึงขอนอนขอเงียบหน่อย <laughs> โอ้ยเลือดมันขึ้นมาเต็มอีกแล้วอ่ะ ตายอีกแล้ว ไหนมัน โอ้ยตกน้ำเฮ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ย กลัวกลัวกลัว ครึ่งหลอดแล้วว่ะเฮ้ยอุ้ย ตื่นเต้นอ่ะอ้าวเต็มหัวเลยเอ๊ะ เต็มหัวเลยทำไมมันยากจังอ่ะเฮ้ย ไอหนังกระติกเราก็ยิงได้แค่20เองอ่ะ อ๋อ
Nope.
เฮ้ย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยโอ้ตกลาวาอีกโอ้ยทำไมมันเหนื่อยจังเลยชีวิตนี้ ทำไมฉันต้องมาพบมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย เอ้ยมันมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยชีวิตเหลือ26แล้วอะ ยังไงดีอะเรา อยากจะวิ่งไปฟันมันจังเลยอะหนังกระติกมันยิงได้น้อยอะชีวิตมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด <laughs> ตายกันไปข้างนึงแล้วอะมังกร คุณมังกรนี่แน่ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยนี่นี่โอ้ไม่นะไม่เอา
Nope.
กระจุยเลยเรา เฮ้ยหายใจไม่ทัน ชีวิตจะหมดชีวิตจะตายจะตายอีกแล้ว โอ้ เฮ้ย21แล้วเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะอ้าวเอาอีกมาเลยไม่กลัวแล้ว คอยดูนะเราจะต้องชนะรอบนี้แหละไม่ก็ไม่ไปมาดิ19ชีวิตอุ้ย <laughs> โอ้ย จมอยู่ในลาวาขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยเอ้ย เราจะมีดาวไว้กลับบ้านไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจะตายอีกแล้วเอ้ย เอ้ยหลบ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 เอ้ยอู้ แรงกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย โอ้ยตกลาวาเอ้ยอุ้ย14ชีวิตสุดท้ายของฉันมานี่มานี่มานี่ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยเฮ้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 ยไม่โดนอ่ะอ้อ เฮ้ยเออโอ้ ทำไมโหดจังอ่ะอ้าว สู้ตายค่ะสู้ตาย กัดฟันหน่อยเฮ้ยเย้ มันตายแล้วเฮ้ยมันตายแล้วโอ้ ชีวิตเราเพิ่มมาเป็น79เลยเหรอเฮ้ย มันให้ชีวิตเราด้วยเหรอไอ้เจ้ามังกรอ่ะเอ้ยในที่สุดเราก็ทำได้เย้ เฮ้ยได้อะไรอ่ะดูจิ โอ้อะไรอ่ะ อนุสรณ์มังกรเพชรฟ้าเลยเหรอโอ้เพชรอยู่ตรงนี้เองเฮ้ยดีใจอ่ะ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เสียงแผ่วเบาข้าคือพระเจ้าแห่งเปลวไฟที่ถูกผนึก โปรดปลดผนึกเพื่อทำให้ ดาวเปลวไฟสงบ เราต้องไปทำแต่ลาวาปะเอ้ยเราต้องไปทำแต่ลาวาแน่เลยอะแล้วเราก็ต้องกลับมาที่นี่อีกวันหลังเหรอหยิบดาบขึ้นมาแล้วตรวจสอบหินลาวายังไงดาบอ๋อยังไงเจ้าดาบ โอ้ยได้แล้ว ไอ้เจ้าดาบเฮ้ย ต่อไปภารกิจมันบอกว่าให้เราไปดาวฮอลัสอะเยี่ยมชมดาวฮอลัสอวกาศที่นี่ค่อนข้างบางเบาให้สวมหน้ากากออกซิเจนโอ้เราต้องทำหน้ากากออกซิเจนใช่ไหมแล้วเราไปไหนต่อล่ะเนี่ยทีเนี้ยผลิตแต่ลาวาที่บ้านก่อนเพราะนั้นตอนนี้เราต้องกลับบ้านเบิกสมุดวาร์ปดีกว่า กลับบ้านกันดีกว่าเราไปฉลองชัยชนะที่บ้านกับดีดี้โดโดดีกว่า ชิฟ เอ๊มาแล้ว อุ้ยฝนตกเฮ้ยกลับมาแล้วอุ้ย เป็นยังไงบ้างลุ้นกันไหมทุกคน เราคิดว่าเราจะเหลือดาวแค่10ดวงแล้วเนี่ย ไอ้มังกรมันให้ดาวเรากลับมาคืนด้วยอะดูดิเอ้ย วันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปทำภารกิจใหม่ บ๊ายบาย